ผู้มีอิทธิพลของจริงแล้ว ถ้าเป็นข่าววันสองวันนะ แล้วก็ไม่มีข่าวตามอะของแท้แล้ว จริงไหมครับเอ้าเฮ้ย
เออพอพอดี
มันถ่ายเองแล้วนะ
พอดีเลย พอดี
เนี่ย
พอดี
เดี๋ยว
อ๋อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่อผมจะเล่าเพื่อนผมที่ทำงานนะครับ โอ้โห เป็นชีวิตที่น่าสงสารมากๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้ยินวันนี้แหละครับ ไปทำงานที่เกาหลี
เฮ้
เอาไม่ให้เล่าเหรอ ให้เล่าสิ ใช่ไหม
ไอ้แบงค์
ไป
เป็นจริงเหรอแบงค์จริงไหม
ไปทำงานที่เกาหลี
จริงเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยแบงค์เอ้ยน่า
ไม่น่าเชื่อเลยครับ
อนาคตกำลังจะรุ่งอยู่ไม่น่าเชื่อเลยโอ้ย
ไปอยู่ด้วยกันแล้ว ไป
เสียดาย
ช่วงนั้นเกิดอุบัติเหตุมือเกี่ยวกับมือนี่แหละทำโรงงานนะครับ แต่ตอนนั้นไปเขาบอกว่าไปเป็นผีเสื้อน้อย ก็รู้ๆกันนะครับว่าผีเสื้อน้อยก็คือไปยังไงนะครับ พอเข้าโรงพยาบาลไปเกิดอุบัติเหตุ มาเมียไม่อยู่แล้วครับ ไปกับคนเกาหลี โอ้โห น่าเจ็บปวดจริงๆ ยังมีอีกนะครับเนี่ย ที่ไหนนะ
กาฬสินธุ์
ที่ไต้หวัน
กาฬสินธุ์
เมียกาฬสินธุ์เหรอ
เนี่ยกาฬสินธุ์เมอุบลอีก
เมียกาฬสินธุ์เมียอุบล
เชียงรายอีก
โอ้โห โดนทิ้งหมดครับ เออ น่าสงสารจริงๆนะครับ ชีวิตคน แต่ว่าเราก็ต้องปลงอ่ะเนาะ ปลงปลง ไม่มีอะไรชีวิตเป็นยั่งยืน
คนเชียงรายยังสวย
เสียงว่า เชียงรายอีกอย่างสวยเลย
ยังสวยกำลังท้องได้สองเดือนมั้ง
กำลังท้องได้สองเดือน
เลิกเลย
อะไรทำไมเขา เขาเลิกเหรอ เขาท้องกับเราเลยเหรอสองเดือนเนี่ย
เรา เอ้าเราเราก็
เฮ้ย
เราทำไว้เพื่อให้เขาคิดถึงเขาไม่คิดถึง
โอ้โห ขนาดท้องสองเดือนยังเลิกเลย คิดว่ายังไงครับเนี่ย
ติดทหารเนาะ
โอ้ ติดทหาร ไปรับใช้ชาติ
นั่นละ
ลงภาคใต้นี่
ขึ้น ขึ้นเขาหลายบ่อยากลงอ่ะน่ะ
ลงภาคใต้ เป็นไงล่ะครับ เพราะฉะนั้น
มัน มันเป็นทหารมันเป็นอย่างนี้ทุกคน
เราต้องตั้งสตินะครับ เป็นทหารเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกคนด้วย
มันเป็นทุกคนนะ
เราต้องตั้งสติครับ อย่ายึดมั่นติดมั่น
คนเชียงรายยังสวยนะโอ้
ในชีวิต นะครับ โอ้
เสียดาย ถ้าอยู่ทุกวันนี้จะเป็นนาง
ไม่ไหวครับครับ